สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้คุณผู้ชมอยู่ในช่อง มนต์ขลังขมังเวทนะครับ วันนี้ฮะ ผมนะครับปาล์มพระประแดงฮะวันนี้ก็ พาคุณผู้ชมมายังวัดแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ ตำบลบางรักใหญ่นะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ วัดแห่งนี้อย่างแรกมีให้ดูก่อนนี่ ไอ้ไข่โคตรรวยครับ ที่นี่คือวัดบางแพรกนะครับ อยู่ที่ อำเภอบางบัวทองนะฮะวัดนี้มีอะไรดี เดี๋ยววันนี้ จะพามาชมกันนะครับว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง ตามมาเลยครับ มาชมกันดูนะครับว่าที่นี่มีอะไรดีอย่างที่เห็นด้านหลังนี้นะครับนี่เป็นไอ้ไข่โคตรรวยครับ มีการทำพิธีอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับการตั้งไอ้ไข่โคตรรวยที่ถือเป็นหนึ่งไฮไลท์ของวัดบางแพรกนะฮะ นี่ครับ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับนี่คือไอ้ไข่โคตรรวยนะครับ มี พ่อเปลี่ยนนะครับ เราจะเห็นได้จากรูปนะครับด้านบนเนี่ยครับ พ่อเปลี่ยนท่านได้เดินทางมาร่วมทำพิธีนะครับ นี่ฮะ มาร่วมทำพิธีปลุกเสกนะครับ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมนะฮะ 63 เป็นพิธีใหญ่ของวัดนะฮะ ปลุกเสกโดยครูบาอาจารย์สายใต้นะครับแล้วก็มีพ่อเปลี่ยน หัถยานนท์นะครับคารวะอาวุโส ของสายใต้ของสายเขาอ้อนะครับ มาร่วมทำพิธีนะ สำหรับวัดบางแพรกนะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นมีชื่อว่าวัดละครธรรมนะเพราะว่า มีการสันนิษฐานกันนะครับ ว่ามีคนละครเนี่ย ได้มาสร้างมา ทำนุบำรุงวัดแห่งนี้นะครับ และตอนนี้นะผมก็พาคุณผู้ชมมาอย่างในพระอุโบสถนะในพระวิหาร หรือโบสถ์เก่าโบสถ์หลังแรก ด้านหลังตรงนี้ครับนี่ครับ หลวงพ่อหินนะฮะ พระพุทธรูปคู่วัดนะครับ ที่คนในละแวกนี้แล้วก็หลายคนที่ให้ความเคารพนับถือนะครับก็มา บนบานศาลกล่าวกันอยู่แล้วก็ได้ผลกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับนี่คือหลวงพ่อหินนะฮะ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะที่มาขอ มาบนบานศาลกล่าวได้ผลนะครับใครชอบอยากจะชอบบนนะฮะขอพรนะครับ มาวัดบางแพรกไม่มีผิดหวังนะครับหลวงพ่อหินนะครับ วิธีแก้บนนะก็ใช้ขนมตะไลก็คือขนมถ้วยครับ แล้วก็เอาประทัดมาจุดนะครับ เพื่อเป็นการ บอกกล่าวท่านนะครับ มาบนกับท่านได้นะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ ที่จะพลาดไม่ได้สำหรับคนที่ชอบในการแบบ ปลุกเสกหรือ ชอบในการเพิ่มพลังแบบเครื่องรางของขลังอักขระในตัวนะครับ เห็นด้านหลังไหมครับนี่ครับ ตรงนี้นะฮะเป็นบ่อน้ำที่อยู่กลางโบสถ์นะครับ น้อยมากนะครับ น้อยที่ที่จะมีบ่อน้ำมี ตาน้ำมีบ่อน้ำผุดขึ้นมากลางโบสถ์นะครับ หลวงพ่อพระมหาธีครับเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะครับ เคยเล่าให้ฟังนะครับว่า วัดบางแพรกเนี่ยมีโบสถ์ที่มีตาน้ำแบบนี้นะฮะ นี่นะครับให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วก็กลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำ พระวิหารนะหรือพระอุโบสถหลังเก่าไปเลยนะครับ แล้วน้ำไม่เคยหมดนะครับ เต็มที่ก็อาจจะแห้งไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะ มีน้ำอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ และสำคัญเนี่ยที่จะต้องมาแนะนำกันนะครับ ว่าทำไมจะต้องมาเที่ยววัดบางแพรกอย่างที่บอกครับบ่อน้ำที่อยู่กลางโบสถ์นี่ครับ นอกจากเป็นบ่อน้ำโบราณแล้ว ตอนที่มีการทำพิธีตั้งให้ไข่ข้นด้วยครับพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ วันที่ ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับ บ้านของท่านนะครับ ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ที่ วัดดอนศาลา พ่อเปลี่ยนได้มาทำพิธีนะครับเสกน้ำกลางบ่อแห่งนี้ ให้เป็นน้ำอมฤตนะครับ ใช้ กริชประจำตัวของท่านใช้มีดประจำตัวของท่านเนี่ยในการเสก ซึ่ง มีผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์และผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ต่างได้ให้ข้อมูลและยืนยันตรงกันนะครับว่า บ่อน้ำตรงนี้นะฮะ ที่เราเห็นนี่นะครับ พ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับเสก จนน้ำบ่อนี้นะครับมีพายน้ำเดือดขึ้นมานะครับ จากที่เป็นบ่อน้ำสำคัญอยู่แล้วของวัดบางแพรก พอเปลี่ยนหัตถยานนท์ได้เสกซ้ำเข้าไปอีกจนกลายเป็นน้ำอมฤต แล้วเป็นพรายน้ำเดือดขึ้นมานะครับ ซึ่งน้อยครั้งที่พ่อเปลี่ยนจะทำพิธีแบบนี้นะครับ ที่อื่นไม่มีครับนอกจากวัดบางแพรกที่นี่ครับตรงนี้เลย ถ้าใครอยากจะได้น้ำมนต์เรียกว่าน้ำมนต์แล้วกัน น้ำอมฤตมันจะดูแบบ เดี๋ยวคนจะหาว่านู่นนี่นั่นไป ทางวัดก็จะมีนี่ครับ มีน้ำมนต์นะฮะให้ ได้ทำบุญแล้วก็นำกลับไปใช้ที่บ้านได้นะครับนี่ จะวางอยู่ในพระอุโบสถนะครับ นี่ครับใครสนใจก็ มาบูชาไป ใช้ที่บ้านได้นะจ๊ะไปพรมบ้านเรือนไปพรมไล่ความไม่เป็นมงคลนะครับให้ได้ อย่าลืมนะครับมาวัดบางแพรกต้องเอาน้ำมนต์กลางโบสถ์กลับไปบ้านด้วยนะครับ